ค่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้แอดบีด้วยนะ และวันนี้เป็นวันแรกของที่เราจะมาลงนิเคอิเช้าให้กันทุกๆวันนะคะ แล้วเราจะมีกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะที่จะเข้าห้อง วี ไอ พี นะคะ ก็ ห้าเก้าเก้า ตลอดชีพนะทุกคน หรือถ้าใครอยากเรียนคอร์ส สิบห้า ช่องนะคะ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลย ใครเรียนแล้วเอาไปต่อยอดทำทุนได้แน่นอนจ้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มราว อี เอ็กซ์ ตามรูปภาพอ่านเลยนะคะ เราจะเขียนแล้วทุกคนดูได้เลยนะคะ เช้านี้จะเราจะให้รูดกับวิ่งนะคะ ก็คือรูดหกวิ่งเก้า วิน สี่ สาม เจ็ด แปด นะคะ ชุดเจาะให้เป็น สามแปด สาม สามเจ็ด สามเก้า นะคะทุกคนนะ ตามนี้เลยนะคะ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้า นะคะ เลขสามตัว ชุด เอ่อ เจาะเน้นชุดงบน้อยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เรากลับหัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปที่นิเคอิตะปกติเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะคะเช้านะคะ เราจะให้รูดสองวิ่งหนึ่งนะคะ วิน เจาะนะคะ ตัวเจาะให้เป็น ชุดเจาะตามนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้เลขงบน้อยนะคะ เลขงบน้อย เลขงบน้อยให้ตัวนี้นะคะ เลขงบน้อย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เลขสามตัวก็ตัวนี้นะคะ นิเคอิเช้าตามนี้นะคะทุกคน นิเคอิเช้านะ อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะ ใครอยากมีแนวทางที่ดีให้มาหาแอดบีได้เลยนะคะ แนวทางแอดบีหลุดน้อยมากนะคะ หลุดน้อยมากนะคะ หลุดน้อยมากจริงๆ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นจีนเช้านะคะจีนเช้านะคะ ลูด วิ่ง วิน นะคะ ชุดเจาะเลขงบน้อยนะคะ ถ้าใครมีงบน้อยอยากได้ตัวเจาะเน้นตามนี้นะคะ เราลงให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าใครถูกมาก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันนะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แนวทางของเรานะคะ แนวทางของเรานะต่อมาจะเป็นหังสิบเอ็ดนะคะ ลูด นะ ตามนี้นะคะ ตามนี้ นะ นะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ชุดงบน้อยนะคะ ชุดงบน้อย ตามนี้ ตามนี้นะคะ ชุดงบน้อย นะ ก็เช้านี้เราแบ่งปันนะคะ แบ่งปันตามนี้เลยนะคะ และถ้าใครอยากจะได้รอบบ่ายนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวจะมาลงรอบบ่ายให้นะคะ ชุดงบน้อยตามนี้นะคะ ทุกคนนะ อันนี้จีนเช้านะคะ นิเคอิเช้า ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี รีบมาเลยนะคะ รีบมาเลยห้องใกล้เต็มแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากเรียนคอร์สตาราง สิบห้า ช่องนะคะ ก็ทัก ไอ บี ไอ ดี แอด บี มาได้เลยนะ เราเปิดสอนคอร์สสูตรคำนวณนะคะ สิบห้า ช่องนะคะ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ